ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ ด้านหลังของผมก็คือดวงอาทิตย์ขึ้น ขึ้นตรง ภูลังกานะครับ ภูลังกาหรือภู ที่มีถ้ำนาคานะครับอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ตอนนี้ก็ตอนแรกก็กะว่าจะไปดูที่ตรงซุ้มดู นกอ่ะแต่ไปไม่ทันดวงอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ก็ถ่ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับ ตรงนี้คือเขต รักษา เขตห้ามล่า บึงโขงหลงนะครับ มีที่กางเต็นท์แล้วก็มีเทรลเดินศึกษาธรรมชาติ แล้วก็มีการล่องเรือ ศึกษาธรรมชาติครับ มีเรือให้บริการครับ ดูบัวสีแดง ดูความงามของพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ตอนเช้าเช้านี่ก็ อากาศดีมากครับ ตอนนี้ก็ ดอกบัวต่างๆก็เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะครับ กับแสงแสงอาทิตย์นะครับ ครับ ตรงนั่นนู้น มีลักษณะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็มีดอกบัวสีแดงกำลังขึ้นสวยงามมาก ต้องละ กับแสงดวงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ ครับ กว้างครับ จะมีต้นไม้บดบังบ้างครับ แล้วก็ฝั่งอันนี้ก็คือภูลังกานะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้น มันก็จะเห็นภูเขาทิวเขาภูลังกานะครับ สวยมากๆ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเทรลเส้นทางการเดิน ศึกษาธรรมชาติ พื้นที่ชุ่มน้ำ เขตห้ามล่า บึงโขงหลงนะครับ สวยมากๆครับ